สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเอละเลงข่าว รายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยาย มาเขย่ามาพูดคุย และวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับ ไม่เห็นหน้าผมนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าติดภารกิจครับ ไม่สามารถเข้าไปถ่ายรายการได้ แล้ววันนี้ก็จะขออนุญาตมาเป็นเสียงแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยครับ เรื่องราวที่เราจะพูดคุยนะครับต้องบอกว่าเป็นกระแสบนหน้าสื่อกีฬา หลังจากที่เตียโกอาคันโตรามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนครับที่ตอนนี้ติดประเด็นร้อนอันดับต้นๆในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาครับอาคันโตราเนี่ยนะครับตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นล่าสุด เรื่องนี้มีเรื่องราวหลายๆเรื่องนะครับที่อาจบ่งชี้ว่านักเตะรายนี้เนี่ยนะครับพร้อมย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์สาเหตุจะเป็นอะไรบ้างที่บอกใบ้ว่าเจ้าตัวอาจจะได้เป็นสมาชิกใหม่ของหงส์แดงในซีซั่นหน้าเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับเรื่องแรกนะครับนักเตะไม่ต่อสัญญาพร้อมบอกลาเพื่อนร่วมทีมครับหลังจากที่เตียโก้ย้ายตามพ่อคนที่สองอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เผลอแค่แป๊บเดียวครับผ่านมาแล้วเจ็ดซีซั่นประสบความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วนทั้งแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเจ็ดสมัยเดเอฟเบโพคาลสามสมัยและแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยถึงตรงนี้ก็อาจอนุมานได้นะครับว่าการคว้า trophy กับเสือใต้มันอาจจะอิ่มตัวไปแล้วด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปีตอนนี้ซึ่งกำลังอยู่ในจุดสูงสุดของการค้าแข้งก่อนจะเข้าสู่ช่วงบั้นปลายครับเตียโก้อาจต้องการหาความท้าทายใหม่ๆและพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือสถานที่ที่เขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆตัวเขาเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่พักใหญ่นะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับถ้าเตียโก้จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นเพื่อเลือกเดินตามความฝันของตัวเองว่ากันว่านะครับเขาได้จัดปาร์ตี้บอกลาเพื่อนๆไปแล้วหลังจากที่บุนเดสลีกาเยอรมันจบซีซั่นลงไปซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าๆกันมานะครับแต่ว่านี่ก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมแล้วที่จะโบยบินสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลครับประเด็นที่สองครับคล็อปชอบแล้วก็เป็นแฟนคลับมาอย่างยาวนานเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลงนะครับย่อมมีคนที่จากไปและมีคนใหม่เข้ามาโดยทัพหงแดงนะครับเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าอดัมลาลาน่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์รวมถึงเซดานชากิรีที่แทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมขณะที่อนาคตของจอร์จิโอไวนาดุมก็ยังมีประเด็นไม่ต่อสัญญากับสโมสรอยู่ณตอนนี้ฉะนั้นการได้ใครสักคนขึ้นมาแทนคงจะต้องมีประสบการณ์และสไตล์การเล่นที่เข้ากับ gegenpressing ได้ดีซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับมันก็ดูจะเข้าแก๊ปกับเตียโกอาคันทารามากเหลือเกินเพราะไม่เพียงแต่ชื่อชั้นเท่านั้นครับแต่ว่าเจเกนคล็อปเป็นแฟนคลับนักเตะรายนี้ติดตามฝีเท้ามานานแสนนานเตียโก้เคยให้สัมภาษณ์ถึงการเล่นในสไตล์ของตัวเองนะครับว่าเวลาผมอยู่ที่กลางสนามหากคุณไม่เข้าใจการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมคุณก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องจ่ายบอลไปตรงไหนดังนั้นคุณจะต้องมีภาพกว้างๆของเกมการแข่งขันซึ่งมันจะทำให้คุณเห็นพื้นที่ว่างของผู้เล่นที่อยู่รอบตัวคุณฉะนั้นนะครับถ้าหากได้เตียโก้มาแล้วก็คล็อปจะมีมิติในการเล่นเกมรุกจากแดนกลางมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้นะครับเจนคล็อปเองให้สัมภาษณ์ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากับแอสตันวิลล่าหลังจากจบเกม โดยเจนคล็อปพูดว่าคุณคงแปลกใจหากผมไม่ตอบเรื่องนี้ เพราะผมไม่เคยตอบคำถามประเภทนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าผมจะตอบ ผมจะบอกว่าเตียโก อาคันโทราเป็นนักเตะที่ดีมาก และก็เหมือนนักเตะคนอื่นๆอีกหลายคน ผมชอบเขามาก ที่ผมพูดได้ตอนนี้ มันก็มีแค่นี้ ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเป็นการยืนยันกระแสข่าวที่ว่าคล็อปนั้นชอบและชื่นชมในฝีเท้าของเตียโก อาคันโทราครับ ประเด็นสำคัญประเด็นที่ สาม ค่าตัวไม่แพงมากและยังแผงฤทธิ์ได้อีกหลายปี เอาตามตรงนะครับ ตามสเปคอายุของเตียโก้ไม่ตรงตามโครงสร้างของการทำทีมลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ เพราะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่นิยมซื้อนักเตะที่อายุใกล้ สามสิบ ปี และมีค่าเหนื่อยแพงๆ แต่กับเตียโก้ที่มีโปรไฟล์ยอดเยี่ยมทั้งสไตล์การเล่นและความสำเร็จทำให้หงแดงอาจจะมองข้ามมันไปก็ได้ครับ เกณฑ์การเลือกนักเตะของหงแดงก่อนหน้านี้จะเพ่งเล็งไปที่นักเตะที่มีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ปีเป็นเบื้องต้น ซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าในรายนี้อย่างเตียโก้ อัลคันทาร่าตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีเข้าไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่ตรงแต่ประสบการณ์และความสามารถอาจทำให้ลิเวอร์พูลมองข้ามมันไปจริงๆก็ได้ครับ ตอนนี้ครับเตียโก้เหลือสัญญาอยู่กับเสือใต้อีกแค่หนึ่งปีเท่านั้น ถ้าไม่ขายตอนนี้ก็เตรียมตัวเสียฟรีๆแบบไม่ได้สตางค์แม้แต่บาทเดียวได้เลย ทำให้ค่าตัวของนักเตะรายนี้ครับลดลงมาเหลือเพียงราวๆสัก สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งมันเป็นเม็ดเงินที่หงแดงพร้อมจ่ายอยู่แล้ว ต่อให้มีพิษเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า แต่นักเตะระดับเตียโก้คันโทราที่มีค่าตัวเพียงแค่ สามสิบ ล้านยูโรมันน่าคุ้มและน่าเสี่ยงครับ ที่สำคัญนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเตียโก้น่าจะสามารถใช้งานได้เต็มที่อีกสัก สาม ปี ถ้าตัวเขาสามารถรักษาความฟิตได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็นั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับหงแดงพอสมควร เพราะว่านักเตะรายนี้ก็มักมีประวัติบาดเจ็บออดๆแอดๆอยู่ตลอด อย่างไรก็ตามนะครับ ห้าฤดูกาลหลังสุดเตียโก้ลงเล่นมากกว่า สามสิบ นัด รวมทุกรายการอยู่ตลอดเวลาครับ ประเด็นที่สี่นะครับ บาเยิร์นก็อ่อยพร้อมปล่อยให้หงแดงครับ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกนะครับ ถ้าสโมสรไม่พร้อมปล่อยสักอย่าง แต่ว่าในประเด็นนี้นะครับคาร์ล ไฮรูมินิเก้ ซี อี โอ บาเยิร์นมิวนิกยืนยันชัดเจนครับว่านักเตะรายนี้ต้องการออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ ปกติแล้วนะครับต่อให้นักเตะอยากย้ายแต่ถ้าสโมสรไม่พร้อมปล่อยก็ต้องยอมจำใจอยู่กันไป แต่ในเคสนี้เนี่ยนะครับมันแตกต่างกันออกไปครับ เพราะว่าคาร์ล ไฮน์ รูมินิเก้ยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการเสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆ ถ้าหากเตโก้ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆ ก็พร้อมเจรจาปล่อยตัว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับตอนนี้เนี่ยนะครับบิ๊กบริหารเสือใต้รายนี้ก็ยังยอมรับนะครับว่ายังไม่มีคนใหญ่คนโตคนไหนจากสโมสรลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามา มีเพียงแค่รายงานว่าตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แล้ว ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสในการคว้าตัวเตียโก้คาร์โดราของหงแดงลิเวอร์พูลก็ดูมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเลยแหละครับ เพราะว่าบาเยิร์นพร้อมปล่อย รออยู่นะถ้าหงแดงยื่นสัญญาเข้ามาเจรจาพร้อมกับเงินที่ตั้งอยู่บนโต๊ะราวๆสามสิบล้านยูโรครับประเด็นที่ห้านะครับหงแดงกำลังเดินหน้าคว้าแชมป์ต่อเนื่องจะบอกว่ามันไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับถ้านักเตะในยุคนี้จะอยากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะว่าการทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นักเตะอยากลองดูคล็อปเป็นกุนซือที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับเน้นเกมรุกอันตื่นเต้นให้อารมณ์เหมือนเพลง Heavy Metal ไม่เพียงแค่นั้นนะครับหลังจากคล็อปได้ใช้เวลาบ่มเพาะหงแดงมานานถึงสี่ปีทุกอย่างก็ผลิดอกออกผลทั้งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์คว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่หกยูฟ่าซูเปอร์คัพและตามด้วยแชมป์สโมสรโลกด้วยประสิทธิภาพของนักเตะชุดปัจจุบันครับก็อาจจะสามารถเพิ่มความสำเร็จไปได้เรื่อยๆฉะนั้นแล้วครับมันก็ย่อมดึงดูดใจนักเตะทั่วโลกโดยเฉพาะกับเตียโก้นะครับที่เป็นแชมเปี้ยนมาตั้งแต่สมัยอยู่กับบาร์เซโลนาแต่ละซีซั่นย่อมมี trophy มาประดับบารมีอยู่เสมอมาอยู่กับบาเยิร์นเองก็คว้าแชมป์เป็นกอบเป็นกำครับถ้าเขาเลือกย้ายมาในช่วงบั้นปลายอาชีพตอนอายุ ยี่สิบเก้า และย้ายมาอยู่กับหงแดงในยุคนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันครับที่อาจจะคว้าแชมป์มาครองแบบต่อเนื่องในทุกๆปีครับนี่แหละครับคือ ห้า ประเด็นนะครับที่เราคาดเดาและคาดการณ์ว่าเตียโก้ อัลคันตาราอาจจะมาลงเอยที่แอนฟิลด์ในซัมเมอร์หน้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตามกระแสข่าวต้องบอกว่าดุเดือดมากๆหลายฝ่ายบอกว่าตกลงได้แล้วหลายฝ่ายบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงและหลายฝ่ายบอกว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะมีการยื่นข้อเสนอแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับสิ่งที่ผมยืนยันกับผู้ชมได้ คือเจอร์เก้นคล็อปชอบเตียโก้จริงๆและมีความสนใจจากลิเวอร์พูลถึงเตียโก้ อัลคันตาราจริงๆแต่เรื่องของค่าตัวและการย้ายทีมจะเกิดขึ้นไหมรอติดตามตอนต่อไปครับและนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวในวันนี้นะครับมาแปลกถ้าชอบก็คอมเมนต์เอาไว้เพราะมาแต่เสียงไม่เห็นหน้าหลายคนอาจจะชอบเห็นหน้าหลายคนอาจจะชอบเป็นเสียงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เกมเองและเกมเองละเลงข่าวด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ